ท่านประธานเพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมพรชัย วิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับ ในช่วงนี้ผมขออภิปรายแปรยติตัดความของมาตรา 8 นะครับของร่างพรบประมงออกทั้งหมดเพื่อให้มาตรฐานด้านแรงงานประมงไทยกลับไปเหมือนเดิมเพราะเกรงว่าเป้าประสงค์ของมาตรานี้นะครับซึ่งทางฝั่งคณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าเป็นการผ่อนคลายเพื่อจะลดความซ้ำซ้อนของกฎเกณฑ์ด้านแรงงานจะทำให้เราถอยหลังวนลูปกลับไปด้ายใบเหลืองเหมือนเมื่อปี 2558 หรือไม่ครับ เพื่อเป็นการฟื้นความทรงจำของทุกท่านนะครับว่า3มาตรานี้มันเกิดมาจากอะไรผมต้องเล่าย้อนไปยังปี 52 ก่อนซึ่งณตอนนั้นมีการพบการละเมิดสิทธิแรงงานในกิจการที่เกี่ยวข้องกับการประมงบ่อยครั้งโดยแรงงานส่วนใหญ่ในธุรกิจเหล่านี้ก็มักจะถูกจ้างอย่างไม่เป็นทางการนะครับได้รับค่าแรงแบบเหมาชิ้นงานจ้างงานเฉพาะในช่วงที่ต้องการเท่านั้นซึ่งก็ส่งผลให้แรงงานประสบปัญหาต่างๆอย่างเช่นได้ค่าจ้างน้อยกว่าขั้นต่ำตามกฎหมายชั่วโมงการทำงานยาวนานแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานที่กฎหมายกำหนดครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับการประกอบธุรกิจประมงส่วนใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้ตลาดปลาหรือว่าท่าเรือประมงแรงงานในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประมงเนี่ยก็มักจะประกอบด้วยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแรงงานประมงโดยตรงอย่างเช่นสมาชิกในครอบครัวของชาวประมงซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้การจัดการแรงงานไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นอย่างที่เห็นในสไลด์นี้นะครับมีรายงานข่าวเชิงสืบสวนของสื่อมวลชนระหว่างประเทศซึ่งก็ได้เปิดโปงการค้ามนุษย์การบังคับใช้แรงงานและก็ความรุนแรงในอุตสาหกรรมนี้รวมถึงช่องโหว่ในการบังคับใช้กฎหมายในโรงงานเตรียมกุ้งหรือว่าล้งแกะกุ้งที่ขาดการคุ้มครองแรงงานและกฎหมายความปลอดภัยจนกุ้งไทยเนี่ยถูกจัดอยู่ในบัญชีรายชื่อสินค้าที่ผลิตโดยแรงงานเด็กหรือแรงงานบังคับและบัญชีรายชื่อสินค้าที่ผลิตโดยแรงงานบังคับที่เป็นเด็กหรือแรงงานที่ถูกกดขี่จากกระทรวงแรงงานสหรัฐครับ พูดง่ายๆก็คือตอนนั้นประเทศไทยมีชื่อเสียงฉาวโฉ่มากนะครับในฐานะประเทศที่มีการค้ามนุษย์แล้วก็บังคับใช้แรงงานเด็กในธุรกิจประมงมากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยทำให้โดนทางการสหรัฐแบนครับซึ่งเมื่อรวมกับการขู่คว่ำบาตรอาหารทะเลและแรงกดดันจากทั่วโลกนะครับในปี 59 ก็ทำให้ภาคอุตสาหกรรม ประมงของไทยเนี่ยได้รับความสนใจจากนานาชาติเพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันนี้สมาคมอาหารเยือก แช่เยือกแข็งของไทยก็เลยได้ยกเลิกการใช้บริการจากโรงงานเตรียมกุ้งที่อยู่นอกห่วงโซ่อุปทานของสมาชิกสมาคมโดยมีบริษัทกุ้งรายใหญ่นะครับให้การสนับสนุนเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการผลิตจะได้รับการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดแล้วก็เป็นที่มาของการแก้พรก.ประมงเมื่อปี 60 ได้มีการเพิ่มมาตรา 10/1 11 แล้วก็ 11/1 เข้าไปเพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กและแรงงานต่างชาติครับ แต่การแก้ไขร่างพรบประมงในครั้งนั้นนะครับทางคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากของสวเนี่ยกลับเห็นด้วยกับการตัดมาตราที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาตจัดตั้งโรงงานการควบคุมแรงงานต่างด้าวแล้วก็แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายตามรายละเอียดที่เห็นอยู่ในสไลด์นี้ออกไปโดยอ้างว่ากฎหมายประมงไม่ควรมีเรื่องแรงงานมาเกี่ยวข้องเนื่องจากว่ามีกฎหมายแรงงานคอยบังคับใช้อยู่แล้วครับ ทีนี้เราขอมาดูนะครับว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องคงมาตรานี้ไว้ถึงแม้ว่าคณะกรรมาธิการจะให้เหตุผลว่าบทบัญญัติเหล่านี้ซ้ำซ้อนเพราะว่ามีข้อบังคับอื่นที่ใช้ควบคุมธุรกิจแปรรูปสัตว์น้ำอยู่แล้วแต่พระราชบัญญัติการประมงเป็นกฎหมายฉบับเดียวที่มีมาตรการคุ้มครองแรงงานที่ครอบคลุมที่สุดสำหรับธุรกิจแปรรูปสัตว์น้ำไม่มีกฎหมายอื่นใดที่อนุญาตให้ระงับหรือว่าเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำกรณีพบการใช้แรงงานเด็กแม้ว่าพระราชบัญญัติโรงงานพุทธศักราช 2535 นะครับจะมีบทบัญญัติให้ระงับใบอนุญาตประกอบกิจการได้แต่ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างล่าช้าแล้วก็กินเวลาหลายเดือนหรืออาจจะหลายปีโดยที่โรงงานเนี่ยก็ยังสามารถประกอบกิจการได้ตามปกติในขณะที่พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 41 ก็ไม่มีมาตรการลักษณะที่ว่านี้ในแง่นี้พรบโรงงานแล้วก็พรบคุ้มครองแรงงานจึงไม่สามารถทดแทนมาตรการคุ้มครองแรงงานในภาคการแปรรูปอาหารทะเลได้อย่างเพียงพอแม้ว่าพรบโรงงานจะมุ่งมั่นการสร้างมาตรฐานด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยทั่วไปในสถานที่ทำงานที่ใช้กับอุตสาหกรรมการผลิตหลายประเภทแต่ยังขาดบทบัญญัติเฉพาะส่วนที่จำเป็นในการจัดการกับความท้าทายเฉพาะของการแปรรูปอาหารทะเลนอกจากนี้กลไกการบังคับใช้ของพรบโรงงานเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องแรงงานในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูงครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่าเรานะครับซึ่งเหมือนผู้ป่วยที่เพิ่งหายป่วยเนี่ยเพิ่งจะได้ถูกลิฟต์นะครับแบล็คลิสต์เราจะขาดยาแรงอย่างสามมาตรานี้ได้จริงหรือเราแข็งแรงพอที่คนภายนอกจะเห็นว่าเราหายป่วยจนไม่ต้องใช้ยาแล้วจริงหรือเรามาดูความเห็นจากประเทศไทยกันเองก่อนนะครับหลังจากที่ร่างพรบฉบับนี้ซึ่งตัด3มาตราซึ่งเป็นหัวใจในการปกป้องแรงงานออกหอการค้าไทยและสภาหอการค้าไทยก็ได้ออกหนังสือข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่อร่างลงวันที่ 23 เมษายน 67 ถึงรัฐมนตรีพาณิชย์และรัฐมนตรีเกษตรณขณะนั้นโดยมีใจความพูดถึงประเด็นปัญหาหมวดแรงงานดังนี้ครับประการแรกนะครับทางหอการค้าเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกบทนิยามคำกล่าวโรงงานหรือมาตรา 10.1 ออกจากร่างกฎหมายดังกล่าวเนื่องจากธุรกิจการประมงจะครอบคลุมกิจกรรมทั้งห่วงโซ่อุปทานดังนั้นการมีหมวดโรงงานจึงจำเป็นต่อการแก้ไขปัญหาโรงงานที่ไม่ถูกต้องและให้ปฏิบัติ ต่อแรงงานตามกฎหมายครับประการที่ 2 ก็คือไม่เห็นด้วยกับการถอดมาตรา 11 และ 11/1 ออกจากร่างนะครับเพราะว่าจะส่งผลให้เกิดปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานซึ่งจะมีผลต่อการประเมินในรายงานประจำปีของสหรัฐทั้งการประเมินการทำการประมงผิดกฎหมายของสภาพยุโรปด้วยทั้งนี้การคุ้มครองแรงงานในโรงงานเนี่ยและแรงงานบนเรือประมงเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับของกระทรวงแรงงานในมิติเชิงนโยบายและการบริหารเพื่อควบคุมเฝ้าระวังติดตามและบังคับใช้กฎหมายไม่ให้เกิดการค้ามนุษย์ซึ่งหากประเทศไทยถูกประเมินว่ามีปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยจะส่งผลกระทบทันทีต่อระบบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศแถมการแก้ไขร่างกฎหมายนี้นะครับอาจจะส่งผลต่ออนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ 188 ว่าด้วยการทำงานในภาคการประมงคริสตศักราช 2007 ที่ประเทศไทยเคยได้ให้สัตยาบันไว้ด้วยครับ นอกจากหอการค้าและสภาหอการค้าไทยจะไม่เห็นด้วยกับการถอดสามมาตรานี้นะครับเรามาดูว่าสหรัฐคิดยังไงล่าสุดพุทธศักราช 2567 เดือนกันยายนที่ผ่านมากระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับเพิ่งถอดกุ้งไทยออกจากบัญชี TV PRA และบัญชี EO ในหมวดแรงงานเด็กหลังจากที่เราโดนแบล็คลิสต์ไปทั้งหมด 15 ปีครับเพราะเขาเห็นความพยายามของรัฐบาลไทยในการปรับปรุงระบบตรวจสอบย้อนกลับในการจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับรวมถึงการแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานปี 41 แล้วก็พรกการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติฉบับที่ 2 ซึ่งก็ลดจำนวนการบังคับใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมแปรรูปได้อย่างมีนัยสำคัญดังนั้นความพยายามยกเลิกกฎหมายที่จะส่งผลให้เกิดการป้องกันการใช้แรงงานต่างด้าวและแรงงานเด็กในโรงงานแปรรูปหย่อนยานลงเนี่ยถือเป็นความเสียหายร้ายแรงที่อาจจะทำให้กระทรวงแรงงานสหรัฐขอแบล็คลิสต์เราอีกครั้งครับส่วนโฆษกกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC นะครับก็ได้มีแถลงการออกมาว่าทางคณะกรรมาธิการมีความกังวลอย่างมากต่อร่างกฎหมายไทยและมองว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยเป็นการผ่อนปรนข้อบังคับในปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับพันธกรณีของประเทศไทยภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศจนถึงขณะนี้ประเทศไทยได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมาธิการนะครับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความร่วมมือในกับการต่อสู้ประมง IUU ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยแต่อย่างไรก็ดีคณะกรรมาธิการจะไม่ลังเลที่จะใช้มาตรการที่จำเป็นทั้งหมดหากพิจารณาได้ว่าประเทศไทยกำลังไม่ให้ความร่วมมือในการต่อสู้กับการทำประมง IUU ครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อการเจรจาไทย EU FTA ที่กำลังดำเนินอยู่นะครับและรัฐบาลไทยวางแผนที่จะทำการเจรจาให้เสร็จภายในปีนี้เพราะว่าในบทข้อบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับแรงงานและการประมงเนี่ยก็มีข้อกำหนดชัดเจนว่ารัฐภาคีต้องกำจัดการใช้แรงงานเด็กและบังคับใช้แรงงานตลอดจนสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยและถูกสุขอนามัยตลอดจนต่อต้านการทำการประมง IUU และส่งเสริมการประมงอย่างยั่งยืนด้วยการตัดสามมาตรานี้ออกน่าจะเป็นข้ออ้างให้EU นะครับยุติหรือยื่นเงื่อนไขในการเจรจาเพิ่มเติมอย่างมากครับ ตัวผมเองนะครับในฐานะกรรมาธิการการต่างประเทศของวุฒิสภาเพิ่งได้พูดคุยกับสภาธุรกิจสหภาพยุโรปอาเซียนหรือว่า EU ABC ไปเมื่อวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้สอบถามตัวแทนของทางสภานะครับว่าคิดเห็นอย่างไรต่อการที่ไทยกำลังพิจารณาร่างกฎหมายประมงที่อาจจะตัดมาตราที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองแรงงานประมงออกทางตัวแทนของ EU ABC เนี่ยก็แจ้งผมมาเลยนะครับว่าแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมาธิการยุโรปโดยตรงแต่เขาจะแปลกใจมากหากประเทศไทยตัดมาตราดังกล่าวออกแล้วไม่โดนใบเหลืองจาก EU ครับ อันนี้เป็นข้อมูลปฐมภูมิที่ผมได้ยินมากับหูตัวเองเลยนะครับเท่านี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับว่า EU เนี่ยคิดอย่างไรกับการที่เราจะตัด3มาตรานี้ออกทีนี้เราไปดูนะครับว่าสื่อไทยและสื่อนอกมีความคิดเห็นต่อการตัด3มาตรานี้อย่างไรออกบ้างก็จะพบว่ามีการรายงานข่าวต่อต้านกันแบบช่ำๆจุกๆนะครับอย่างที่เห็นในสไลด์นี้เลยตั้งแต่ต้นปีที่แล้วลีลาการพาดหัวบางส่วนนะครับก็ได้แก่การนำเข้ากุ้งแล้วก็อาหารทะเลอื่นๆจากไทยเนี่ยถูกเชื่อมโยงเข้ากับการค้าทาสยุคใหม่อีกครั้งครับอันนี้จาก The Telegraph นะครับยุคใหม่แห่งแรงงานทาสแผนการผ่อนปรนกฎหมายประมงไทยทำให้เกิดความเสี่ยงใหม่ต่อการทำประมงผิดกฎหมายและการบังคับใช้แรงงานอันนี้จาก Channel News Asia นะครับส่วนไทย Enquirer ก็พาดหัวว่าท่านภูมิธรรมขออภัยที่เอ่ยนามนะครับแต่ว่าพาดหัวเนี่ยเอ่ยชื่อของท่านภูมิธรรมท่านภูมิธรรมกำลังหันหัวประเทศไทยไปดิ่งเหวด้วยการออกกฎหมายประมงแบบถอยหลังด้าน Policy Watch นะครับของไทย PBS เนี่ยก็พาดหัวว่าไทย EU นะครับขู่แก้กฎหมายประมงกระทบเจรจา FTA แก้กฎหมายประมงไทยเสี่ยง EU คว่ำบาตรสหรัฐชี้ประมงไทยเสี่ยงเลิศมนุษยชนครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าการพาดหัวของทั้งสื่อไทยและนอกเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันก็คือไม่เห็นด้วยอย่างมากต่อการถอดสามมาตรานี้ออกไปครับเรามาดูคำพิพากษาของศาลไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับในคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 6661/2561 ศาลได้พิจารณาคดีว่าการบังคับใช้พรก.ประมงมาตรา 11 และพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 45 ขัดแย้งกันหรือไม่โดยคำพิพากษาได้ยืนยันว่ากฎหมายทั้งสองฉบับนี้มีบทบาทที่แตกต่างกันแต่ส่งเสริมซึ่งกันและกันในการคุ้มครองแรงงานในภาคประมงพรก.การประมงเนี่ยทำหน้าที่เป็นกฎหมายเฉพาะที่กำกับดูแลการบริหารจัดการประมงและการปฏิบัติการด้านการจ้างงานในอุตสาหกรรมประมงโดยเฉพาะในขณะที่พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยทำหน้าที่เป็นกฎหมายทั่วไปที่คุ้มครองสิทธิแรงงานนะครับไม่มีบทบัญญัติที่เจาะจงสำหรับแต่ละอุตสาหกรรมจึงใช้ควบคู่กันไปได้ซึ่งตอกย้ำว่าการปฏิบัติตามกฎระเบียบเฉพาะในอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้เป็นการละเลยข้อกำหนดการมาตรฐานแรงงานทั่วไปทั้งยังเสริมกรอบการปฏิบัติงานเชิงกฎหมายด้วยครับ สำหรับกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับที่อ้างว่ากฎหมายประมงไม่ควรจะมีบทบัญญัติเรื่องแรงงานมาซ้อนเข้าไปกับผมก็เห็นด้วยอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยก็ควรจะตรัสมาตราอื่นที่ให้อำนาจอธิบดีประมงมีอำนาจเหนือกฎหมายแรงงานออกไปด้วยถ้าเกิดอยากจะตัดออกก็ได้แต่ควรจะตัดออกทั้งหมดไม่ใช่ตัดเฉพาะข้อที่ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์ครับผมก็เลยอยากจะตั้งคำถามกับกรรมาธิการเสียงข้างมากตลอดจนผู้ที่ผ่านร่างพรบฉบับประมงฉบับนี้นะครับจากสภาผู้แทนราษฎรมาว่า ท่านกำลังหลอกตัวเองหรือเปล่าว่าเราไม่ต้องการยาแรงอีกต่อไปแล้วเราเพิ่งฟื้นไข้มาได้จากการทำประมงที่ไม่ยั่งยืนนะครับถูกกล่าวหาว่าใช้แรงงานทาสตั้งคุกกลางทะเล อเมริกาที่เราเนี่ยเพิ่งจะ ปลดแบนกุ้งไทยไปเหตุไฉนเราจะทำให้เขามีข้ออ้างมาแบนเราอีกครับด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมกล่าวมาไปนะครับซึ่งก็สรุปอยู่ในสไลด์นี้ผมขอสนับสนุนการตัดมาตรา 8 ออกจากร่างพรบนี้คืนมาตรา 10/1 11 11/1 เพื่อให้เราแน่ใจว่าเราสามารถให้ความคุ้มครองกับแรงงานประมงไทยดังเดิมเราจะไม่มีแรงงานต่างด้าวแรงงานเด็กผิดกฎหมายเพราะว่าเกิดเราป่วยขึ้นมาอีกครั้งทั้งอุตสาหกรรมไทยและประมงจะลงเหวไปมากกว่าที่เป็นอยู่อย่าทำให้10 ปีแห่งความก้าวหน้าของประมงไทยไร้ความหมายเลยครับขอบพระคุณครับ